ผมชื่อนาย นายซ้าย
ที่ไหนครับ
อยู่บ้านยางน้อยหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลเมืองยางอำเภอเมืองยางจังหวัดนครราชสีมาครับ
ทำไมพ่อถึงสนใจเครื่องนี้ครับ ปัญหามันเกิดจากอะไรทำไม
ปัญหามันเกิดจากหาคนงานบ่ได้ครับ
อืม
เออหาคนงานบ่ได้ที่นี่ ลูกเต้าเขาก็มีอยู่แต่ว่าเขาไปทำงานอยู่กรุงเทพเบิด
อ่า
วันนี้อยู่บ้านสองตายายนี่มันบ่มีปัญญาที่ไปเอาเขาขึ้นมายุงช้างได้
อ่า
เวลาตากแล้ว ก็ล้อจ้างเขานี่ บางทีแพงก็ต้องจ้าง
อ่า
ถูกๆมันบ่มี
ครับ
บางเจ้าเขาเอา ไอ้อุ้มละ พันเขาก็เอา
อ่า ทีนี้ถ้าเรามีเครื่องตัวนี้แล้วมันจะเกิดอะไรกับเราครับ
อุ้มละ
มีความ
ถ้ามีเครื่องตัวนี้เราเฮาก็สำบายเฮาก็เอาขึ้นสองตายายก็ได้ถ้าหาคนงานบ่ได้อีหลีลูกหลานไปโรงเรียนจังซี่
อ่า ครับ
มันสกกับวันเขาไปโรงเรียนจังซี่
อืม
เฮาก็ผู้หนึงก็อยู่บนรถซะผู้หนึงก็โกยเข่าใส่
ครับ ก็คือสามารถใช้สมาชิกในครอบครัวของเราทำได้โดยที่เราไม่ต้องจ้างคนภายนอก
ครับ ครับ
ตัวนี้สตาร์ทติดแล้วบิดคันเร่งจริงๆไหมพ่อ
ครับ
อ่า สตาร์ทติดแล้วบิดคันเร่งใช่ไหม
สสตาร์ทแล้วก็ ไอ้บิดคันเร่งขึ้นจะน้อยแล้วก็โกยเข่าเขา
อ่าถ้าเราผ่อนคันเร่งเพลามันหมุนไหมพ่อ
ถ้าเพราะผ่อนคันเร่งเพราะว่าหมุน
อ่าเพลาหมุนทีนี้ในกรณีนี้คือสมมติว่าเราโกยเหนื่อยนะครับหรือเราจะย้ายกองอ่ะเราไม่ต้องดับเครื่องเราแค่ผ่อนคันเร่งครับแต่นั้นเราก็ไปกินน้ำกินท่าหายเหนื่อยแล้วก็มาเร่งทำงานต่อ
ครับ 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 ครับ
หรือ
ครับ
เราดูดจากลานตากหมดกองนี้เราผ่อนคันเร่งแล้วก็ถอยรถแล้วก็ไปดูดกองใหม่ได้เลย
ครับ ครับก็คิดว่าแบบนั้น
นี่คือความสะดวกสบาย
ครับ
นะครับ